เบ็ดไหม
มีสิต้องมีอยู่แล้ว
น้ามีคันเบ็ดเวทอ่อนๆไหม
มีสิต้องมีอยู่แล้ว
น้ามีคันเหนียวเหนียวไหม
มีสิต้องมีอยู่แล้ว
น้ามีคันราคาหลักร้อยไหม
เก้าร้อยเก้าสิบเก้านี่มันหลักร้อยเปล่าวะ
หน่วยสิบร้อยก็ร้อยอยู่อะนะ
อ๋อยังร้อยอยู่เนาะโอเคเออมี
เอาคันหนึ่งมันมีอยู่ในคันเดียวไหม
เอา อะไรคันอยู่ในคันเดียวรถเหรอรถบรรทุกหรืออะไร
มึงไม่ใช่กัลยาณมิตรที่ดีต่อกูหรอก
อ๋อขอโทษมาขันเบ็ดหลักร้อย เหนียวเหนียว
ทุกอย่างที่พูดมามันอยู่ในคันเดียวเลยใช่ไหมนะ
ใช่ราคาไม่ถึงเก้าร้อยหรอกไอเนี้ยห้าร้อยบาท คัน WEEBASS ANT เอามาดูก่อนมาดูคันก่อนนี่
แถมลอกด้วยเหรอนะ
แถมกูก็รวยตายห่าเลยสิ ดู
กูเหรอ
WEEBASS ANT เวท UL ด้ามจับแบบถนัดมือแบบนี้ใครใส่คอนะบอกเลยนี่จับแบบนี้แล้วเคาะนะป๊อกป๊อกไม่ใช่เคาะอย่างนี้ ไอ้นี้ก็เคาะเหมือนกันแต่ถ้าไปวัดอะสะดอกเคาะถ้าอย่างนี้อะ
สะเดาะเคาะ
นั่งเคาะ โอเคป่ะ อ่ะดูเวทนี่ อุ้ยผิดทาง
น้าจะทำกระฉันเหมือนในคลิปหรือเปล่านะ
ดู
ป๊าดเปาะยัง
เป็นไง ป่าเปิดนี่ไม่ต้องห่วงสบายสบาย
ได้ปลาไหมนะ
ถามว่ามันวัดอยู่ไหมเวทอ่อนๆนะไปดูคลิปช่องน้าเบียร์กับหมออ้อย แล้วจะมีคำตอบให้เองว่ามันวัดอยู่ไหมอยู่อ่ะมีสองระยะหนึ่งหกแปดกับหนึ่งสามแปด
แล้วระยะทำใจมีไหมนะ
ช่วงนี้ไม่โสด เลยไม่ค่อยอกหัก
อะไร
แต่ก็อยากกินผัดกะเพรา
เอาขายของ
ขันเบ็ด WEEBASS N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  จบแล้ว
เอาเหรอ
เออ